คุณ
ไม่ตอบสนอง ไม่รู้สึกตัว
ปังไปตามคนมาช่วยโทร1669แล้วก็เอาเครื่อง AED มาให้แม่นะลูกเร็ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวไป มาแล้วค่ะ
เปิดเลยลูก
ไม่เงินค่ะ
วางไว้
ไปโยนตรงนั้นครับ
โอเค
ไม่อยากโยนตรง
การใช้งานสำหรับผู้ใหญ่
มาปังปั๊มต่อให้แม่หน่อยลูก
ถ้าหากผู้ป่วยไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบ หรือไม่หายใจ
ปั๊ม ตรงนี้ปั๊มตรงนี้เดี๋ยวนะอย่างนี้ปั๊มเลย
ให้ถอดเสื้อหรือผ้าที่คลุมส่วนหน้าอกออก
ไหนของแดง
นำซองสี่เหลี่ยมออกจากฝาเครื่อง
โชว์ให้เขาหน่อย
ฉีกซองแล้วนำแผ่นขั้วไฟฟ้าออกมา
โชว์ โชว์
เอามาแล้วลูก
ลอกแผ่นผนึกสีฟ้าออกจากแผ่นขั้วไฟฟ้า แล้วติดแผ่นขั้วไฟฟ้าลงบนหน้าอกผู้ป่วยด้านบนขวาและล่างซ้ายตามรูป
ด้านซ้าย
ลอกแผ่นผนึกสีฟ้าออกจากแผ่นขั้วไฟฟ้า
จ้า
แล้วติดแผ่นขั้วไฟห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วยกำลัง
จ้า
ฟังออก
วิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ ห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วย
จ้าจ้าค่ะ
ใช่ครับรอแป๊บนึง
ขอแนะนำให้กระตุกหัวใจผู้ป่วยขณะนี้กำลังชาร์จประจุ ห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วย
จ้าค่ะ
ปังอย่าแตะนะ
ให้กดปุ่มไฟกระพริบบนเครื่อง ได้ทำการกระตุกหัวใจแล้วแตะต้องตัวผู้ป่วยได้แล้ว
เลย
ให้ทำการเริ่มนวดหัวใจตามขั้นตอน